นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ความเข้าใจนามรูปกับวิญญาณธรรมสามประการเป็นภาษา ในชีวิตประจำวันของพวกเราแม่ไก่ที่ฟักไข่หรือออกไข่ เป็นจำนวนแปดฟองสิบฟองหรือสิบสองฟอง พวกเราเข้าใจโดยอัตโนมัติว่าแม่ไก่นั้นออกไข่ได้คราวละหนึ่งฟอง แล้วค่อยๆออกไล่ตามกันมาจนครบแปดฟองสิบฟองหรือสิบสองฟอง จะไม่สามารถออกไข่พร้อมกันทีเดียวครั้งเดียวพร้อมกัน นี่คือธรรมชาติที่เป็นอย่างนี้ ขณะเดียวกันต้นไม้ เช่นว่ามะม่วงเงาะลองกองมะพร้าวเหล่านี้เป็นต้น ต้นไม้ผลไม้จะเป็นวิธีการออกช่อออกดอก ต้นมะม่วงในหนึ่งช่อหนึ่งก้านจะมีดอก แล้วตามด้วยผลเป็นจำนวนสามผลบ้างห้าผลบ้าง ถ้าเป็นเงาะลองกองมะพร้าว นับจำนวนเป็นหลักสิบเหล่านี้เป็นต้น เราจะเห็นว่าผลไม้ออกดอกออกช่อพร้อมๆกัน นั่นหมายถึงว่าผลไม้เหล่านี้จะให้ผลพร้อมๆกัน ผลไม้แต่ละก้านแต่ละช่อเราไม่สามารถแยกออกว่าผลไหนลูกไหนออกก่อนออกทีหลัง แม่ไก่ออกไข่เราสามารถนับได้ว่าไข่ใบไหนออกก่อนออกหลัง แต่ผลไม้เราไม่สามารถแยกออกว่าผลไม้ลูกไหนออกก่อนออกทีหลัง เช่นเดียวกันในร่างกาย ร่างกายที่เป็นมหาภูตะที่มีจิตมโนวิญญาณอาศัยอยู่ ความเป็นมหาภูตะกับจิตมโนวิญญาณนั้นก็คือต้นไม้ผลไม้ ที่ไม่สามารถแยกออกว่าส่วนไหนคือส่วนไหน ร่างกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะ ตถาคตเรียก จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง อินทรีย์หก จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ ฆานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ซึ่งมีความหมายว่าร่างกายและจิตต่างอิงอาศัยกันและกัน ทรงจำแนกธรรมที่อาศัยกันนี้ด้วยนามรูป ก็นามรูปเป็นไฉน เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการนี้เป็นนาม มหาภูตรูป รูปที่เป็นมหาภูตะคือร่างกายกับรูปที่อาศัยมหาภูตะ ตรงนี้เรียกว่ารูปนาม นามรูป ปัญหาอาจมีว่าก็เมื่อส่วนนี้คือนามรูปรูปนาม แล้วส่วนแห่งวิญญาณที่อาศัยรูปนามนามรูปเป็นทวยะอยู่ที่ไหน อุปายสูตรตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่าเราจักบัญญัติการมาการไป จุติอุปบัติหรือความเจริญงอกงามไพบูลย์แห่งวิญญาณ เว้นจากรูปเวทนา สัญญาสังขารข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ พยัญชนะตรงนี้เป็นการจำแนก เพื่อให้เห็นอัตถะว่า ที่เรียกว่าขันธ์ห้าอันได้แก่ รูปเวทนาสัญญา สังขารวิญญาณนั้น มีวิญญาณเป็นส่วนที่รู้ นั่นก็แปลว่า รูปกับเวทนาสัญญาสังขาร คือรูปนาม นามรูป รูปเวทนาสัญญาสังขาร เป็นรูปนามเป็นนามรูป เช่นกับ รูปเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ ขันธ์ห้าอันได้แก่ รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้น ทรงจำแนกออกมาว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารมีวิญญาณเป็นส่วนที่รู้ วิญญาณเป็นส่วนที่รู้ ฉะนั้น รูปเวทนาสัญญาสังขาร จึงเป็นนามรูปเป็นรูปนาม เช่นเดียวกันกับรูปเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ อีกนัยยะหนึ่ง รูปเวทนาสัญญาสังขารกับรูปเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการต่างก็คือนามรูปรูปนาม ทำบทเดียวกันที่มีอัตถะว่ารูปนามนามรูปเป็นทวยะเพื่อวิญญาณอาศัยเป็นผัสสะ ความเป็นผัสสะนี้โดยอัตถะแล้วแยกจากกันไม่ได้ ความเป็นผัสสะแยกจากกันไม่ได้ ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ความต่างแห่งผัสสะบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุ ก็ความต่างแห่งธาตุเป็นไฉน จักขุธาตุ โสตธาตุ ฆานธาตุ ชิวหาธาตุ กายธาตุ มโนธาตุ ทวยสูตร ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย วิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยส่วนสอง ความประจวบ ความประชุม ความพร้อมกัน แห่งธรรมทั้งสามนี้ เรียกว่า จักษุสัมผัส จะเห็นว่าทรงใช้คำว่าสัมผัส นั่นแปลว่าความเป็นธรรมสามประการ จะสัมผัสกันตลอดเวลา ดังอุปมาแม่โคที่ไม่มีหนังหุ้ม ด้วยความที่สัมผัสหรือผัสสะธรรมสามประการ ไม่สามารถแยกจากกันได้ แต่พระผู้มีพระภาคก็ทรงอนุเคราะห์เราทั้งหลาย เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้กำหนดรู้ กำหนดรู้ว่าธรรมสามประการนี้เป็นทุกขอริยสัจ ด้วยการจำแนกหรือแยกธรรมสามประการเป็นสามช่วง โดยใช้รูปนามเป็นตัวตั้ง ที่ใช้รูปนามเป็นตัวตั้งก็ด้วยว่าต้องแยกรูปนามนามรูปออกมาว่า ส่วนไหนเป็นอายตนะภายใน ส่วนไหนเป็นอายตนะภายนอก ทั้งนี้ก็เพื่อว่า ส่วนไหนเป็นรูปกับรูป ส่วนไหนเป็นนามกับนาม รูปกับรูปนามกับนาม รูปนามนามรูปเป็นทวยะ วิญญาณอาศัยเป็นธรรมสามประการ จากบทว่านามรูปเป็นไฉน ร่างกายนี้นับว่าเป็นรูป รูปที่เป็นมหาภูตะกับรูปที่อาศัยมหาภูตะ อินทรีย์หกเป็นการจำแนกให้เห็นว่า รูปที่เป็นมหาภูตะคือร่างกายนี้ มีอายตนะภายในหก อันได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตั้งอยู่อาศัยอยู่ ฉะนั้นแล้วอายตนะภายใน จึงนับว่าเป็นรูป รูปที่เป็นมหาภูตะ เมื่อร่างกายที่เป็นมหาภูตะนี้มีอายตนะภายในตั้งอยู่อาศัยอยู่ ฉะนั้นแล้วอายตนะภายในจึงนับว่าเป็นทั้งรูป เป็นทั้งอายตนะภายใน เมื่อได้รูปที่เป็นร่างกายแล้ว ได้อายตนะภายในแล้ว ส่วนของนามอันได้แก่ เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ ปัญหาคือส่วนไหนคืออายตนะภายใน ส่วนไหนคืออายตนะภายนอก ส่วนของนามอันได้แก่ เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ ส่วนไหนเป็นอายตนะภายใน ส่วนไหนเป็นอายตนะภายนอก มรรคองค์แปด องค์ที่สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริ ความต่างแห่งผัสสะบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งสังกัปปะ ความต่างแห่งความดำริย่อมบังเกิด เพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญา แปลเป็นอรรถว่า สังกัปปะ ความดำริ ความดำริเป็นความคิด ความคิดเป็นการคิดเป็นการจงใจ การจินตนาการ การคิดการจงใจมีได้ เพราะใจ จิตมนะ มโน หรือมนินทรีย์ ที่ตั้งอยู่อาศัยอยู่ในกายนี้ ใจจิตมนะ มโน มนินทรีย์ ทรงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามโนธาตุ ใจจิตมนะ มโน มนินทรีย์ มโนธาตุ คิดจงใจ การคิดการจงใจ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามนสิการ จึงมีความหมายว่าเป็นสังกัปปะ เป็นการดำริ การคิดการจงใจ ใจมนินทรีย์ มโนธาตุ คิดหรือจงใจ เป็นการมนสิการ เมื่อใจมนินทรีย์ มโนธาตุ เป็นมนสิการ จึงเท่ากับว่ามนสิการนี้เป็นอายตนะภายใน ใจมนินทรีย์มโนธาตุมนสิการ เป็นอายตนะภายใน เป็นทวยะกับธรรมารมณ์ อายตนะภายนอก ฉะนั้นแล้วส่วนของนามอันได้แก่ เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ ส่วนที่เป็นอายตนะภายในก็คือมนสิการ มนสิการเป็นอายตนะภายในเป็นทวยะกับธรรมารมณ์ เป็นนามกับนาม เป็นอันว่าส่วนของนาม เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ ที่เป็นอายตนะภายในก็คือมนสิการ มนสิการเป็นทวยะกับธรรมารมณ์วิญญาณอาศัย สาธุ